เฮ็ดหยังเนาะพ่อฟื้น อ้าว ยังขนไม่หมดบ่ เหลืออะไร <laughs> ดูดีๆ หรือยัง มีอะไรยังหลงเหลืออีก
หมดแล้ว
หมดแล้วบ่
ขากล้องใครน้อนี่
อ้าว ไม่ใช่ขากล้องพ่อฟื้นบ่
ของเมฆ
อ๋อ ของน้องเมฆบ่ ขากล้องของน้องเมฆนะทุกคน อันนี้นี่ถังใครเนี่ย ถังเนี่ย อ๋อ ถังขยะของตลาดนาคาบุรี โอ้ อากาศร้อนมากเลยทุกคน <laughs> FC สังเกตไหม คือเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะ ที่พี่เสือเคยทำคลิปลงไป พี่เสือไม่เคยยืนอยู่มุมนี้เนาะนะฮะ ตั้งแต่ย้ายตลาดอะ พี่เสือจะอยู่มุมถนนนะครับ กับมุมจากหน้าลานองค์ปู่เนาะนะครับ แต่พอมายืนตรงมุมนี้ นะฮะ มันก็นะ ได้ เขาเรียกว่าภูมิทัศน์หรือว่าแลนด์สเคปนะ ที่กว้างมากๆ เลยทุกคนดูนะฮะ กล้องพี่เสือไม่ใช่กล้องไวด์สกรีนนะ เป็นกล้องปกตินะครับผมนะ ไม่ใช่ภาพกล้องที่เป็นกล้องภาพมุมกว้างนะฮะ อันนี้คือภาพจริง ภาพมาตรฐานนะ ภาพปกติเลยนะครับผมนะ FC เห็นหน้าจอยังไงก็คือของจริงก็คืออย่างนั้นเลยนะครับผมนะครับ นะฮะ ทีนี้เรามาดูจากมุมตรงทางเข้านะฮะ มุมทางเข้าเดิมว่าเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นะฮะ เมื่อวานนี้พี่เสือคุยกับแอนแฟมิลี่นะครับ เขาบอกว่าเรื่องต้นไม้นะครับ ที่มี FC ถามมาเยอะมากนะว่า เห็นลงคลิปกันว่าทางเจ้าของสวนคืออนุวัฒน์พันไม้เนี่ย จะมาย้ายให้ แล้วผ่านไปตั้งนะหลายวันแล้ว ทำไมไม่เห็นมาย้ายให้สักทีนะครับ ก็เห็นแอนบอกว่านะฮะ ตอนนี้คนงานของทางเจ้าของสวนเนี่ยนะครับ เขาแจ้งมาว่าเขาไม่มีคนงานเลยนะ เขาอยู่คนเดียวนะครับ นะ ไม่สะดวก ไม่มีเวลาที่จะนะ ออกมาย้ายต้นไม้ให้นะครับผม นะ คือพี่อนุวัฒน์เจ้าของสวนนะฮะ คนละคนกับพี่อนุวัฒน์ 01 Channel ของเรานะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ นะ ก็ให้เหตุผลว่าเขายังไม่สะดวกที่จะย้ายนะครับ ไม่มีลูกน้อง นะฮะ ถ้าพูดกันง่ายๆ นะครับผม ไม่มีลูกน้องนะฮะ ลูกน้องเขาลาออกนะครับ ก็เลยยังไม่มีใครมานะ ช่วยย้ายต้นไม้ให้เขาเนาะนะครับผม ทีนี้ก็ต้องรอดูเนาะนะว่า นะเขาจะหาคนนะฮะ มาช่วยย้ายต้นไม้ได้เมื่อไหร่นะครับผม นะแต่ถ้าว่ารอไปอีก นะหลายวันแล้วไม่มีใครมาช่วยนะ เขาหาลูกน้องมาช่วยมาได้นะก็คงจะ น่าจะย้ายกันเองแหละเนาะ FC นะครับ นะเพียงแต่ว่าปัญหาตรงที่ นะครับเรามาคือเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะฮะในการ ปลูกนะหรือว่า นะย้ายต้นไม้นะฮะก็เกรงว่าถ้าย้ายกันเองเนี่ย นะครับตอนที่ขุดเนี่ยนะมันจะ ไปโดนรากแล้วหรือยังนะฮะเพราะว่า นับจากวันที่เริ่มปลูกมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ3 เดือนแล้วนะครับผมนะรากน่าจะชอนชัยไป นะทั่วทีปทั่วแดนเยอะแล้วนะครับผม แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราขุดไม่เป็นไม่รู้ตำแหน่งไม่รู้จังหวะเนี่ยนะครับ การย้ายมันจะนะทำให้ต้นไม้เขา อยู่รอดปลอดภัยนะครับ นะแบบนี้ ไปได้หรือเปล่านะผมมันก็มีความเสี่ยงนะฮะที่จะนะเกิดความเสียหายนะฮะ นะฮะก็ติดตามกันต่อไปนะ FC นะฮะ ตอนนี้ก็มาเจอคุณแม่ FC นะครับ เดินทางมาจากที่ไหนเนาะ
มาจากอำเภอบ้านม่วงค่ะ
อำเภอบ้านม่วงอ๋อใกล้ๆเรานี่เองเนาะนะครับ
ใช่แต่ข้าเจ้าไม่มีเวลาวันนี้ขอตัว มาคนเดียวเลย
อ๋อ
อยากจะมาเห็น
ครับ อยากมาเห็นองค์ปู่
โอ้โห
ครับ
ก็ติดตามข่าว
ครับ
อยู่ที่มุกดาหาร
ครับ
ถึงว่ามาเห็นก็น่าประทับใจแล้วก็
ครับ
โอ้โหกว่าท่านจะมาถึงเรา
ครับ
ก็แสนยากลำบาก
ครับผม
ทุกข์ยากจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพวกเรามีบุญญาบารมีมากเลย
ครับ
ท่านมาอยู่กับเราได้ไง
ครับ
อยู่โน่นพระเจ้าไม่ให้อยู่มาถือกับเราสบาย
ครับ
ดีใจมากเลยแม่เนี่ยมาเห็นก็โอ้โหปู่เอ้ย
อืม
ที่ของปู่อยู่ตรงนี้ก็ว่าอย่างนี้เราดีใจมากเลยอ่ะ
ครับ
ไปอยู่ตรงนั้นก็ อยู่ไม่ได้หรอก
ครับ
ไม่ใช่ที่ปู่เรา
ครับ
ที่ปู่เราอยู่ตรงนี้
ครับ ก็เลยต้องได้มาอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
แม่เห็นปู่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากเลย
ครับ
น้ำตาแทบไหล
ครับ
ไม่ถ้าว่าแทบไหลไหลจริงๆ
ไหลไปแล้ว <chuckles>
ไหลไปแล้วร้องไห้ไปแล้ว
ครับ
แต่มาถึงตอนแรกๆเลยล่ะ
อืม
เพราะว่าดีใจมากตัวใหญ่มากแล้วก็ทำได้สวยมาก
ครับ
องค์ใหญ่จริงๆแต่อำนาจดูแลลูกหลานคุ้มครองทั้ง บ้านทั้งประเทศบ้านเมืองเราเลยล่ะ
ครับ
นะจะให้ร่มอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมากๆเลย ขอฟ้าขอไม่เอาฟ้ากลัวขอฝนเนาะให้ฝนตกมากๆฝนตกแรงๆลูกหลานเราจะไม่ได้แห้งแล้งโอ้
อืม ครับ ครับ
ขอน้ำเยอะๆ
ครับ
ดีใจมากเลย ครั้งแรกที่แม่มาเนี่ย
เสียดายไม่ได้เจอลุง
ถึงว่า
<laughs> เสียดายเนาะ
อยาก เห็นตัวจริงเขาที่ร่างทรงของปู่เรา
อยากเห็นตัวจริง <laughs>
แม่ก็เป็นอย่างนี้เครือข่ายนี้ถือว่าแม่ดั้นด้นมาคนเดียว
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ข้าเจ้าอยู่แถวแถวคำชะโนด
ครับ
เพราะว่าอยู่ใกล้คำชะโนด
ครับ
ต้องไปตรงนั้น ก็ได้ยินข่าวว่าปู่มาจากที่มุกดาหาร
อืม
มาได้สมบูรณ์ ได้ยินข่าวว่าปู่มาอยู่กับเราที่ใกล้แล้วก็หาโอกาสก็เลยมา
ครับ
แต่ก็ดูในโทรศัพท์เราว่าเห็นลูกหลานมาไหว้กราบไหว้บวงสรวง
อา ครับ
ฟ้อนรำก็โอดูดี
ดูแล้วก็มีความสุขเนาะอืม
สวยมากๆเลยครับ ความสุขก็ดีใจ
ครับ พวกเราที่เป็น YouTube เองเราก็ดีใจนะที่ได้มาอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันก็มาจากคนละทิศคนละทางแต่มารวมกันอยู่กับลุงกับป้า
ดีใจ
เราเคยพูดกันเล่นๆว่าพวกเราก็คงจะเคยนะมีบุญวาสนา
มีบุญญาวาสนาต่อกันเคยทำบุญร่วมกัน
นะต่อกันมาเนาะนะฮะ เราถึงได้มาอยู่ด้วยกันตรงนี้
เราถึงได้มาอยู่ด้วยกันได้นะก็
ครับผม
มีบุญนะ
ครับ
เป็นลูกหลานเครือข่ายของพญานาคเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
ครับผม
ถ้าคนไม่มีบุญไม่มีวาสนาอะไรจะไม่ได้อยู่กับพวกเพิ่นไม่ได้หรอก
ครับ นี่นะเป็นความรู้สึกของคุณแม่เนาะนะที่เดินทางมานะครับผม
จ้ะ นั่งรถมาคนเดียวแต่ไม่ไปไหนอะไรยังไง
เอาเหรอ อ๋อ นั่งรถมาคนเดียว
เข้ากรุงเทพแม่ก็ไปคนเดียว
อ๋อครับ
ไม่เอาลูกเต้าไม่เอาใครอะไรยังไงติดตามไปเอาข้างหน้าเลย
ครับผม อืมๆๆ
อย่างนี้แต่เข้ากรุงเทพก็ไปเอาลูกหลานข้างหน้าเลย
ครับ
ว่าไปมาที่กรุงเทพบ่อยๆ
ครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะพี่เสือและคุณแม่ก็ขอพรปู่ให้ FC ที่รับชมทุกท่านนะโชคดีมีความสุขนะฮะ
ขอให้โชคดี มีความสุขกันทุกคน
ครับผม สวัสดีครับ
ร่ำรวย มั่งมีสีสุขกันทุกหน้าทุกคู่ทุกคนนะจ๊ะที่ดูคลิปตัวแม่อยู่เนี่ย
ครับผม ครับผม
โอเคสวัสดีจ้า